ไปพี่น้องไปหาหน่อไม้เบิ่งรอเบิ่งหน่อไม้สิมีบ่ โอ้ฝนก็ตกเมื่อคืนเนาะยายจุ๋มโอ้ยคักแน่เลยฝุ่นไฟไฟปานนี้เฮา เป็นถนนแบบเละตุ้มเป๊ะเบิดพี่น้องโอ้ยถนนแม่นาเนาะครับ ถนนมะนาที่ต่อหม้อ <laughs> อ่าเฮาก็สิมาฮอดจอดถึงแล้วบัดนี้หาหน่อไม้นำบัดนี้ครับนี่บัดนี้ ขออภัยเฮา หัวสวนหัวสวนหน้ายายน้อย
หาหน่อไม้
เรื่อง นี่หน่อหนึ่งบักอย่างสูงเลยพี่ มันก็สิอัน
หักโลดหักเอาเลย
อันนี้ไปแล้วเนาะอันนี้เอาเจ้าหาอันนี้เดี๋ยวค่อยไป ซับเอาหน่อนี่กำลังเสียนี่หาเบิ่งอีกเบิ่งข้างในเบิ่งนี้บ่เดี๋ยวพี่จุ๋มหลายหน่อเลยพี่ข้างในพี่ ป้าเดี๋ยวจุ๋ม
เสียบเฮาน่ะ
เออจริงๆด้วย
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
มันสิเบิดไงคันเฮาบ่ฟ้าวมาอันนี้มาเพราะมันอยู่ไกลทางพี่น้อง เฮาก็บ่ฮู้เนาะคนไปผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็สิ เนาะอันนี้คือสวนอัน มาสวนยายหน่อยเนาะสวน
มันอาจสิบ่เห็นเด้อพี่น้อง
สวนแม่ยายบับ อืมอาจจะเลียวบ่เห็นเด้อครับ
อาจสิบ่เห็นนอเด้อ
เพราะว่าเฮา มุมมุมกว้างพี่น้อง
พี่น้องเห็นบ่นี่
อืม
นอใหญ่
ครับเบิ่ง โอ้ยเห็นเขาเจ้าคนนั่นลงเลิกๆแหมยายจุ๋ม เนาะ เห็นที่ลงเขาเจ้าทายแหมลง พี่น้องเอ้ย เฮาอันเฮาบ่มีอัน มีคนถือกล่องให้เลยพี่น้องอาจจะเลี้ยวบ่เห็นเด้อ นะเดี๋ยวเห็นตอนที่ซับแล้วๆสิแหละ
อาจสิบ่เห็นนอ
เออ เสียมบ่เจ้าบ่เอาเสียมอันเหล็กจะมานำเนาะ
บ่ได้นึกว่าจะสิไปถ่ายนึกว่าจะบ่ได้มาถ่ายอันนี้
บ่ บ่ได้บอกก่อนไง ว่าจะมาถ่ายอันนี้โอ้นอนใหญ่เลยพี่ข้างในอีกก็มีเห็นแล้ว โอ้ยน้อง
พี่น้องเอ้ยเป็นตาเสียงเป็นตาอ่อนดีแท้
หัก อืม โอ้หักอันหักก่อน <laughs> ใส่อัตราเฮาเด้บัดนี้ อืมหักอันหัก หักสูงโพด สูงโพดพี่น้องเอาบ่ได้เสียมเฮาบ่ดีเลยนี่ เสียมบ่ค่อยดีปานใด ข้างใน นอนหนึ่ง ข้างในอีกก็นอนหนึ่งพุ่นแต่อยู่ในในลึกๆนี่ข้างในอีกนอนหนึ่งครับ อยู่อยู่เลิกอยู่ หน่อไม้กำลังออกพี่น้อง แต่ว่าก็แปลกใจอยู่ปีนี้คือ คือออกสาดเนี่ยบุ หน่อไม้ออกสาจุดเดียวเนาะ นอนหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง อ่อนคักเลยเด่นนี่ เสียงดังจั่วมาหนึ่ง พี่ข้างในพี่อีกนอนหนึ่ง
เอาไปต่อ
อยู่ในคักเลย อืมจุ่มเสียงอ่อนคักเลย จั่วเลย พี่พี่น้อง เออบ่ได้มาเลาะไง ขึ้นสูงแล้วเต เตเฮาบ่ได้เลาะนะพี่น้องเพิ่นเขาก็ว่าบ่ทันได้ออกแหมเฮาก็ไปหาแต่หน่อไม้ หน่อไม้ป่าพุ่น กำลังออกพี่นอหนึ่งพี่น้อง หลายหนอเลย เมื่อวานนี่เห็นเห็นไว้เนาะที่มา ที่มาเอาเฟี้ยงไหมเห็นไว้ นี่ก็สวนเฟี้ยงเฮาเมื่อวานที่ ที่เอาไว้เฟี้ยงเนาะพี่น้อง เป็นหัวสวน นา นายายหน่อยเพิ่น เจ้าของเพิ่นอยากบ่น้อเจ้าของเพิ่นนี่ แต่ว่ามันอยากหน่อไม้บ่เจ้าของเพิ่นนี่ ยายน้อยอยากหน่อไม้บ่ยายน้อย เพิ่นกำลังกำลังขึ้นมา อืมพี่น้องอีกทางพี่นะครับเห็นบ่อีกนอหนึ่ง นี่ครับนอหนึ่งเนาะ อันนี้ก็นอหนึ่งพี่น้องนี่เห็นบ่นี่เอ้ยหลายนออยู่ หลายนอเติบอยู่เนาะ ทางฝนมีบ่ยายจุ๋ม
อืมนอนหนึ่ง
ใส่นอหนึ่ง เออฝนพี่น้องเห็นบ่นั่นอยู่ข้างในในฝนเนาะ
อืมนอนหนึ่ง
เออนี่ อันนี้ก็เป็นหัวสวนนะครับ นี่เมื่อวานที่มาเอาเฟียงนะครับนี่เห็นบ่ เอ้ยพี่ สองนอได้เนาะอยู่นี่ นี่ได้นอหนึ่งอีกพี่ สามนอ สามนอได้ครับนี่ แต่ว่านอนี่นอน้อย นอน้อยเอา ตามไม่ได้เนาะกระตายเยอะมากเนี่ย เออได้หลายเติบแล้วนี่เห็นบ่นี่ นี่กระตาเฮาพี่น้อง อืม เอานี่อันนี้มันหล่นเตะ
บ่
นี่ไหมหายไปใส่
ไหน อ๋ออันอันนี้บ่แม่น
เตะ
อันเอาออก
เตะ
เอาเมื่อกี้เอาออก
เรื่องไหม ทางพี่นี่ก็พี่กำลังสิแตกออกมาก็มีโอ้ กำลังแตกนอ
เห็นได้พี่น้องอยู่เลยโคตร
อืมอยู่เลิกอยู่ กำลังสินอแบบนออ่อนแท้อ่อนอยู่แหละนี่ เสียงดังจั่วจ้าเลยน้อง ตื่นตาตื่นใจครับ หน่อไม้ออกแล้ว ออกซ่าอยู่ในปีนี้ไหม แม่นบอกจะว่าบอก เพราะว่าเขาไปอันซับหน่อไม้อัน นี่ครับนอนนี่ อันนี้บ้านใหญ่ปานใดพอดีๆนี่แหละ
บ่แน่เด้มึง
ใส่ใส่
ขาดไปออก
ใส่ได้ไปทางนั้น
จะได้ไปสอง
ได้แล้วนอนหนึ่ง เดี๋ยวนอนหนึ่ง เสียมเฮาก็บ่ดี เสียวมีดก็มันอยู่ในผลเนาะมีดบ่ได้ เนาะ ปึ๊บ โอ้ยพี่น้องพุ่นน่ะจวบ พุ่น งามเลย นอกำลังงามเลยอ่ะพี่น้องไปทางคนต่อบัดนี้เฮาไป เอาไปอีกก็ได้ตัวไม่บอกอีก เอาอันนี้มันไปใส่ยังหัวหัว
เอามันหักครึ่งนึงที่เขาใส่หัน
เตะ อ๋อเตะเออโอ้พี่น้องทางพี่ หลายเลย หลายนออยู่ให้จุ่มเจ๋งเนาะ จะไปโอ้ฝุ่นฝุ่นนอนแต่นอนยังไงพี่น้องเห็นบ่ฝุ่น ฝุ่นนอนใหญ่เลยฝุ่น โอ้นอนเดียวก็คือแกงพอเลยนี่ เนาะ เดี๋ยวแกงพอเลย เสียมเฮานี่แหละมันบ่ค่อย บ่ค่อยแข็งแรงพี่น้อง เห็นบ่พี่ พี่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  พี่พี่พี่
นอนงาม
พี่ นอนกำลังอันนี้พอดีเลย เนาะ อืมเนาะ
วุ้นสามนอยคุณพี่น้องพี่น้องสี่นอคุณแต่มันนอน้อย
เฮ้ย
นะนั่นอยู่ไกลๆกัน
นี่ เอาอันนี้เอาไว้ให้มันขึ้นบ่ เนาะถมไว้ให้มันขึ้นเนาะ ถมไว้ขึ้นเอาแค่สองหนอพอหน่อยนี่ อืมเบิ่งข้างในเบิ่ง ฝุ่นข้างในฝุ่นเห็นนี่ฝุ่นข้างในอีกหนอหนึ่งสิ มันในแห้งฝนไงพูด อ๋อ พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
เห็น เจ้าเห็นอยู่
เห็นเห็นบ่ นี่เนาะนี่ เอาขึ้นสูงบ่ได้ดอกบ่มีมีด บ่ได้สูงได้นี่นี่ โอ้ย บ่มีมีดเลยพี่น้อง เฮาก็บ่เอามีดมานำเนาะ ก็เอาแต่เสียมมา ทีมงานกระยานเสียมหัก เสียมก็บ่ค่อยเป็น อืม งามจวดจ้าเลยพี่น้องพี่ งามบ่พี่ กำลังนออัวอัวอวบอวบเลย เนาะครับมีอยู่สองนอนี่ทมไว้ก่อนนะจ๊ะ เอาเป็นไงขึ้นกว่านี้ก่อน นอนี่กันยาว พี่น้อง พี่นะ เฮ้ยแต่หวานคักเลยพี่ เจ อาญะได้ตี เจ ไปไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเดี๋ยวแต่สูงสูงไหลเบิ่งนอนนี่ไหม นอนนี่เพิ่นอยู่สูงแล้วเลยหักเลยเนาะพี่
หักโ
ยาวเจินเถินเลยพี่นอนนี่ไหมครับ ซ่อมเบิ่งนี่อีกบ่ยายจุ๋ม จะมีอยู่เด้เนาะ หลายเติบอยู่พี่น้องพี่ สูงเจินเถินอยู่พี่ นี่ที่นอนนี่เต็ม
อืม
หักทางไหนล่ะ
อ๋อมันหาง่ายอยู่ดอก
อืม โอ้อ่อนพี่น้องเบิ่งพี่ โอ้ยยาวเจินเถินจังสีสูงล่ะ อืมเฮาก็เห็นสาพุ่นเนาะ พี่นะ
บ่ฮู้
เออบ่ทันได้มาเบิ่งเนาะทำนี่ล่ะเนาะพี่น้องก็พอได้กินแล้วล่ะ
ไป เบิ่ง
เนาะ หัวให้ไปหน้า มีน่ากินนะพี่น้องจะได้ก็ฝากรับชมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ